วันนี้พ่ออยู่ปล่อยให้เล่นน้ำฝนนะครับ เล่นน้ำฝนกับบอลคู่ใจครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พี่หลงอย่ามากวนเด้อ พี่หลงออกไปเด้อ เอ๊ะกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบพ่อไม่อยู่ผมไม่ได้เล่นน้ำฝนเพื่อนๆเขาเล่นได้เล่นน้ำฝนครับ อยู่หลงมาแกล้งแล้ว หลงมาดีครับ อย่าเล่นกับน้องนะหลงนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเล่นเต็มที่เลยลูกเล่นเต็มที่เลยนู่นไปเล่นข้างนอกนู่นน่ะลูก เอ๊ะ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 กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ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  กระดึบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกระดึบเออคานคานคานทหารพรานครับ ทหารพรานคานเล่นน้ำครับ โอ้น่ารักตุ้มตะมิเลย เว้ยเว้ย ลูกใครเนาะ เอ๊ะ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  เอ๊ะออกเป็นลูกไข่เลย เอ๊ะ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  มีความสุขครับผมจะเล่นน้ำฝนครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กับบอลคู่ใจมานี่เองจะไปไหน บอลคู่ใจ เอ๊ะเอ๊ะ แล้วก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะสะใจเลยวันนี้ยิ้มฉ่ำ แม่แม่ครับผมน่ารักไหมครับ ถ้าผมน่ารักเอาปากกามาวงด้วยนะครับ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เล่นสะใจไปเลยครับพ่อผมอยู่ครับ พ่อผมตามใจผมทุกอย่างครับ อยู่ไหมแม่ครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ จะขึ้นต้นไม้ด้วยครับ โอ้โอ้ ขึ้นไม่ไหว เอ้ย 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 บอลทำไมกลิ้งหนีผมวะ เอาบอลมาลูก เดี๋ยวบอลมาไอ้ลอง หัว ลองได้ เขี้ยวนะอ้วนเอ้ย ตัวอะไร FC ตัวอะไร แม่ครับ มาเล่นกับผมได้นะครับ ผมมีความสุขครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ ยังห่วงกินอีกเลย เข้าบ้านไหมอ้วน อย่าเป็นหวัดนะครับ โอ้โห นี่ครับ ผมชอบกินครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไม่ไปครับ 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 โอ้ ตัวต้นไม้ เมื่อวานอิจฉาเพื่อนๆนะ ไม่ได้เล่นน้ำฝน วันนี้พ่อจัดให้เลยลูก ถ้ามีสาวๆมาขัดตัวให้ผมนี่ก็คงดีนะอ้วนเนาะ อ้วนชอบไหมครับ เฮ้ย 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 ใบไผ่พ่อกำลังขึ้นลูก เจ็บป่ะ เจ็บป่ะ บอล เจ็บป่ะ ไปไหน บอล ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ โอ้โห ชอบตรงนี้ครับ ตรงนี้มีน้ำ พี่ฟ้าขุดบ่อให้ผมครับ โอ้โห เอาใหญ่แล้ว เอาใหญ่แล้ว รู้ว่ามีน้ำตรงนี้ โอ้โห